ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน กองทัพไทยต้องสวนกลับ ทุ่นระเบิดใหม่ ไทยโชว์หลักฐานนานาชาติอึ้ง สวัสดีครับทุกท่าน 28HB News วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องบอกว่าเด็ดและร้อนแรงที่สุดในประเด็นความมั่นคงชายแดนมาเล่าให้ฟังครับ ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่สั่นคลอนความไว้ใจระหว่างประเทศ ล่าสุดกองทัพไทยได้เปิดฉากการทูตด้านความมั่นคงครั้งสำคัญ โดยการเรียกคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศ 18 ประเทศ Military Attaché Corps to Thailand MACT มานั่งฟังแถลงข่าวแบบหมดเปลือก งานนี้มีทั้งผู้บังคับบัญชา ทูตการต่างประเทศ และผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ มาเปิดหลักฐานชี้ชัดว่าทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเหยียบนั้นถูกวางใหม่ มันสะท้อนความไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจน นี่คือการชี้แจงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ที่กองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อให้ประชาคมโลกเห็นบริบทและเหตุผลที่รัฐบาลไทยต้องดำเนินมาตรการตอบโต้ พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ ชี้แจงภาพรวมความขัดแย้ง และเหตุผลที่ต้องตอบโต้จากเหตุการณ์ทุ่นระเบิดซ้ำซ้อน พันเอกดนัยจำนงชอบนำเสนอหลักฐานและข้อเท็จจริงในพื้นที่ชายแดน รวมถึงข้อมูลการปะทะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ พันเอกสันติชัยชมภูจันทร์จากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ฟันธงด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่วางใหม่ ในพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บอกว่ากัมพูชาไม่ได้ทำตามข้อตกลงอย่างจริงใจ ไทยเรายึดมั่นในมติ RBC GBC และ Joint Declaration มาตลอด แต่เมื่อเจอความตึงเครียดซ้ำๆแบบนี้ การต้องดำเนินมาตรการตอบโต้จึงเป็นสิ่งจำเป็น กองทัพไทยหวังให้ทุกคนเข้าใจ และร่วมกันสนับสนุนสันติภาพที่ยั่งยืนในภูมิภาคนี้ครับ คุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรกับการที่กองทัพไทยใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาเปิดโปงเรื่องนี้ครับ สุดยอดไหมล่ะครับ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเข้ามาเลย กดไลค์ให้กับความมุ่งมั่นเพื่อความมั่นคงของชาติ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามช่อง 28HB News ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ